สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map Tournament Decision เช่นเดิมนะ map ยอดนิยมนะในการเล่นแข่งขันหรือว่าเล่นกันทั่วไปนะซึ่งเราอยู่กับคุณวอดดี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะคราวนี้เล่นเป็น SOCOM นะครับผม อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะซึ่งปกติเขาก็เล่นเป็น SOCOM อยู่แล้วนะอ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะฮะคุณ Unleashed วงเล็บ ยู เอ นะเล่นเป็น Black Hand นะ Black Hand นี่ก็เป็น ฝ่ายย่อยของฝั่ง nod นะครับผมเน้นอาวุธไฟนะฮะ นะครับผมแล้วก็เน้นการ ใช้งาน unit ทหารราบนะฮะซึ่งทหารราบพื้นฐานนี่จะไม่ใช่หน่วยทหารราบหรือว่า militant นะแต่ว่าเป็น Confessor Cabal นะ ก็ยิงปืนกลนะ ตรงนี้มาคุมกันนักก่อวินาศกรรมเลยแต่ว่ารู้สึกว่าทหารนี่จะวิ่งเร็วกว่า Engineer นะฮะ <laughs> ก็ปกตินะครับผม นายทหารเอ่อทหารราบระดับนายทหารแปลว่าอะไรวะได้เปรียบทหารราบความสามารถระเบิดหลอนประสาทเพิ่มประสิทธิ เพิ่มประสิทธิผลให้ไอการรบให้ unit ข้างเคียงเออถ้าว่าไปยืนอยู่ท่ามกลาง unit เยอะๆเนี่ยมันจะ buff กันได้นะนั่นแหละนะ ลำแสงอนุภาคนี่ไง Particle Beam นะเพิ่มพลังโจมตีนะ Black Disciple Disciple นะฮะ Disciple Disciple เออนั่นแหละวิหารสภาวุธลับเออ Black Disciple เพิ่มทหาร Black Hand ให้กับทหารราบและหน่วย Confessor นะ ก็คือทำให้ ในใน squad นั้นๆเนี่ยจะมีหน่วยเอ่อจะมี unit Black Hand นะครับผมก็คือทหารพ่นไฟนะ แต่ระยะโจมตีมันก็ก็ก็เท่าของตัว Black Hand นะเออก็คือไม่ได้ไม่ได้ไกลเท่ากับทหารยิงปืนนะ นั่นแหละอ่ะแต่ว่าที่แน่นะยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินน้ำเงินอะไรวะฝั่งสีฟ้าเปิดด้วยรถสำรวจพิทบลูนะฮะ เขียนผิดนะจริงๆสระอูต้องมาอยู่ใต้ตัวบอใบไม้นั่นเนี่ยต้องเป็นรถสำรวจพิทบูนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็เคาน์เตอร์ด้วยการสร้าง Scorpion นะจังหวะนี้ยังไงฮะ Confessor Cabal ยิงเข้ามาอุ้ย Scorpion จุกหลบ missile ได้ด้วยนะฮะเมื่อกี้ โอเคตรงนี้ยึดไปแล้วนะนี่คือการเล่นเกมแบบเป็นการเป็นงานฮะต้องรีบยึดนะฮะไอ้แท่นขุดเจาะ tiberium เนี่ยอย่าให้เสียเวลาทิ้งเฉยๆนะ อ่าแล้วตรงนี้ยังไงครับค่ายทหารออฟไลน์ไปเลยสงสัยกำลังไฟไม่พอนะฮะ จังหวะนี้นะฮะจะได้มีไฟมาป้อนให้กับตัวโรงรถได้นะโรงรถจะได้สร้างรถถังออกมาเร็วๆนะซึ่งตอนนี้ก็เปิดเป็น Predator มาแล้วนะ ส่วนตรงนี้ครับพิทบูก็ยังคงอยู่นะยังไม่พังนะเลือดนี่ก็ เรียกได้ว่าแดงแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้แดงสมบูรณ์แบบนะ แล้วเมื่อกี้ Predator อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง สองคันนะครับวิ่งผ่านกองแร่เลยนะ อ่า ส่วนตรงนี้ยังไงเอ่ยเฮ้ย Red Corner โอ้มีหน่วย Black Hand มาแล้วนะหน่วยปืนไฟ Black Hand นะครับเอาไว้เคลียร์สิ่งก่อสร้างด้วยนะอ่า นะครับ เผื่อใครมาดูนะ เมื่อกี้ผมเห็น Reckoner อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นะ ใครยึดอะไรเมื่อกี้ อ๋อ ฝั่งสีแดงยึดป้อมปืนนะ หอป้องกันนะครับผม เป็นป้อมปืนที่เป็นกลางนะ ยึดปั๊บมันก็จะยิง unit ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละนะฮะ ที่เข้าระยะยิงนะฮะ ก็ทำหน้าที่เป็นป้อมนะ คือ damage เยอะมากนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Reckoner แปลงเป็นบังเกอร์ แปลงสภาพ Reckoner ให้กลายเป็นบังเกอร์ถาวร ทำให้เกิดช่องให้ unit ที่ประจำการอยู่ข้างในสามารถยิงออกมาได้ คลิกซ้ายเพื่อแปรสภาพ แต่ว่าถ้าแปรสภาพแล้วนี่จะพับคืนไม่ได้นะ อ่า ก็คือจะกลายเป็นบังเกอร์ที่แบบอยู่กับที่เลยนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่ก็ โอ้ tactic ของ Black Hand แบบชัดเจนมากเลยนะ ก็คือ เอ่อ เอา ผมจะเรียกมันว่าไงดีวะ <laughs> โดยที่ไม่งง ก็คือเอาหน่วย Black Hand หน่วยพ่นไฟอ่ะ สองหน่วยยัดเข้าไปใน Reckoner นะ แล้วก็แอบเข้าไปในฐานนะ แล้วก็กางเป็นบังเกอร์ แล้วก็เผาฟรีเลยนะ สนุกสนานเลยนะ ซึ่ง ซึ่ง tactic นี้ถ้าไม่ระวังเนี่ยคือ เอ็ม ซี วี แตกได้เลยนะ แต่ฝั่งสีฟ้ามีการเอา Predator มาดักไว้ตรงนี้นะ แต่ Reckoner ก็เข้าไม่ได้นะจังหวะนี้เอ้ย อะไรเนี่ย พิทบูยังอยู่นะฮะ อือหือ ตรงนี้พิทบูพยายามที่จะไปยิง Reckoner นะครับ ไม่ได้นะ ไม่มีมุมยิงนะครับผม ไม่มี line of sight นะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าพิทบูนี่มันวิ่งเร็วกว่านะครับ แล้วยังไงครับ โอ้โห skill การจุกหลบนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ <laughs> สุดท้ายแล้ว Reckoner ก็วิ่งกลับบ้านได้นะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้มี Confessor มา หน่วยทหารติดจรวดก็วิ่งตามมานะครับผม หนึ่งหน่วยมีทหารอยู่สองคนนะ อ่า แต่คำว่าหน่วยเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็พูดไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าผมก็อยากจะพูดอีกรอบหนึ่งนะ คือคำว่า squad นะ ที่อยู่ในเกมนี้เนี่ย ที่ภาษาไทยเขาแปลว่าหน่วยเนี่ย มันผิดนะ คือ เอ่อ ตามคำบัญญัติแล้วจริงๆเนี่ย squad เนี่ยต้องแปลว่าหมู่นะ หน่วยนี่คือคำว่า unit นะ มันในทางทหารมันจะเป็นคนละความหมายกันนะ ผมจะไม่ขอลงลึกถึงความหมายของมันนะ เดี๋ยวมันจะยาวนะ ที่แน่ๆนะครับ ตรงนี้ Predator เนี่ย โอ้โห ไล่เหยียบไปได้หลายคนเลยนะ เดี๋ยว Confessor อยู่สองคนนะ ไม่ครับ ถอยหลังเหยียบไหม อืม ไม่ไปเหยียบนะ ถอยกลับมาประจำจุดที่เดิมนะครับ แล้วเขาทำอะไรเนี่ยฝั่งสีฟ้า โอ้โห เปิดสนามบินแล้วก็เป็น Hammerhead นะฮะ Hammerhead เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นบังเกอร์ลอยฟ้าได้ด้วยนะ อุ้ยมีอัปเกรดนี้ด้วยนะเนี่ย เกราะเซรามิกนะฮะ อื้อหือ คือภาพลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะ อันนี้คือโมเดลที่อัปเกรดเกราะแล้วนะ อ่า แล้วก็มีกระสุนเจาะเกราะด้วยนะ เพิ่ม damage ให้กับปืนกลของมันนะ ตรงนี้ครับได้ทหารมา อย่าบอกนะ คุณเจ้าทหาร Rifleman ยัดใส่ Hammerhead โอ้โห ทำไมคุณไม่เอาทหารยิงจรวดล่ะเนี่ย ไม่เข้าใจ วิจัยที่ศูนย์มันจะอ๋อวิจัยที่ท่าอากาศยาน อ๋อ ท่าอากาศยานเป็น อ๋อ เอาไว้วิจัยเกราะเซรามิก โอเค นึกออกแล้ว Stratofighter อัปเกรดไฟ ไฟฮอกให้ใช้เครื่องเร่งกำลัง Stratofighter เพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆสนามรบได้อย่างรวดเร็ว มันคือ skill teleport นั่นแหละนะ teleport ไฟฮอกไปจุดไหนก็ได้นะ ที่คุณต้องการนะครับผม แต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นจุดที่มองเห็นได้ละมั้ง ที่คุณเปิด vision ไว้แล้วนะอ่าแต่ว่าตอนนี้นะฝั่งสีแดงนี่ส่ง Scorpion มายิงแท่นขุดเจาะ Tiberium นะสามคันเลยนะผม แต่ว่าไงฝั่งสีฟ้าส่ง Predator เข้ามาเก็บงานนะ มาคุ้มกันนะ Predator เนี่ยโดยรวมแล้ว stat มันสูงกว่า Scorpion นะ Scorpion เนี่ยไม่สามารถ หนึ่งหนึ่ง สู้กับ Predator ได้นะ อ่าแต่ถ้าเป็นเกม Rival เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ตรงนี้ยังไงเนี่ยใครเข้ามา Reckoner โอ้โห แปลงเป็นบังเกอร์เรียบร้อยฮะ กะจะมาเผาโรงกลั่นแร่นะไม่ได้นะ ฝั่งสีฟ้าสร้างโรงสำรอง Tiberium ขึ้นมานะผม แล้วยังไงฮะจังหวะนี้เอาเข้าบังเกอร์แล้วคุณก็ไม่เผาฐานนะคุณไปเผารถอุ้ย damage เข้าน้อยเลยจังหวะนี้ รถเก็บเกี่ยวติดจรวดอ๋อ unit พิเศษเฉพาะฝ่าย SOCOM นะแต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง Redeemer นี่ไง Hammerhead เข้ามาแล้วโอ้โหอย่างเยอะเลยนะเข้ามายิงป้อมพัง อย่างรวดเร็วนะอ่า Redeemer มาแล้วนะฝั่งสีแดงอย่างที่บอกไปนะยัดอะไรใส่เข้าไปหรือยังยังไม่มีนะ จังหวะนี้ผมว่าต้องเอา Saboteur เข้าไปอะไอตัว Engineer ดีมากเลยนะตรง เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแล้ว Hammerhead มีจำนวนเยอะเกินไปนะ สถานีก่อสร้างนี่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะรอดนะโอ้โห ต้องสร้างเครนแล้วจังหวะนี้มีเครนปะไม่เห็น ไม่น่าจะมีนะฮะ ผมว่าแตกอ่ะ โอ้โหแล้วมันยิงรัวมากด้วยนะน่าจะยิงต่อเนื่องเลยนะเนี่ย ตรงนี้ว่าไงฮะฝั่งสีฟ้าไม่กดซ่อมด้วยนะครับผม ปล่อยไว้ในสภาพนี้เลยนะไอ้แท่นขุดเจาะ Tiberium นะอ้าวเสร็จแล้วเอ้ยสุดท้ายแล้วพังนะ เอ็ม ซี วี Confessor Cabal <laughs> ออกมาแตกเรียบร้อยฮะฝั่งสีแดงต้องสร้าง เอ็ม ซี วี คันใหม่แล้วนะเนี่ย สร้างไหมยังไม่สร้างแล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าอ๋อมายิงอันนี้นะโอ้มีฐานใหญ่อยู่นะฐานหนึ่งนะโอเคก็ดีไปนะ สถานีวิจัยเทคโนโลยี อืมนี่ไงครับอ่าป้อมสอยมานะป้อม missile นะ missile turret อ่า เอ็ม ซี วี ภาพเก็บแล้วยังไงครับจะไปกลางตรงไหนเอ่ย น่าจะต้องมากลางแถวๆใกล้ๆโรงรถนี่มั้ง <laughs> มันก็จะดีอยู่นะจริงๆ โอเคเคลื่อนที่เลยนะ รถก่อสร้าง เอ็ม ซี วี อ่าชื่อคือรถนะฮะแต่ว่าลักษณะแล้วไม่ใช่รถนะเป็นเป็นหุ่นเดินนะเป็น walker นะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าว่าไงฮะ Predator เข้ามากับหน่วยมือระเบิดนะครับผมเอาไว้เคลียร์ทหารราบนะโอ้ Confessor เราตายไปหมดแล้วนะหน่วยธรรมสักขีนะฮะ <laughs> ธรรมสักขีนี่เป็นเอ่อศัพท์บัญญัติของ Confessor นะ ใครอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็ไปลอง search ดูเอานะฮะผมจะไม่อธิบายเยอะนะฮะ ตรงนี้ครับโอ้โหปาระเบิดเข้าไปที่ป้อมกว่าจะพังนะได้เปรียบกับทหารราบและสิ่งก่อสร้างโอเคแล้วตรงนี้ว่าไงฮะ หุ่นพิฆาต Redeemer โอ้โหยัด Black Hand เข้าไปอ้าวโดน อี เอ็ม พี stun ไปนะฮะ เรียบร้อยสิครับกลายเป็นเป้านิ่งเลยนะจังหวะนี้ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีฟ้า ต้องถอยทัพก่อนนะเจอ Redeemer แล้วว่าแต่ตัวเองมี MaRV มาหรือยังนี่ยังไม่เห็นเลยนะ ถ้าไม่ใช้ MaRV ก็ต้องใช้ unit ทั่วไปที่ เอ่อ เยอะๆนะแล้วก็ snipe เข้าไปที่ตัว Redeemer เลยนะ อ่าเพราะว่า Redeemer นี่เลือดมันเยอะนะอ่าฝั่งสีแดงขายป้อมทิ้งนะ ตรงนี้เราว่าไง ขายทิ้งไหม ยังไม่ขายนะ โอ้ มี research นี้แล้วนะเนี่ย จรวด Tiberium นะ เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะ โรงกลั่นแร่มาแล้วนะ ป้อมปราการแห่งแสง อือหือ ตรงนี้อะไรเอ่ย Confessor ปะ น่าจะใช่นะ <laughs> ตรงนี้ โอ้โห รถเก็บแร่ อือหือ เจออย่างนี้ไม่ไหวสิฮะ ยังไงก็ต้องดึงหนีนะครับ แต่ตรงนี้ป้อมยิงไม่ถึงนะครับ ป้อมมันอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห ฝั่งสีแดงเรียบร้อยครับ เสียรถเก็บแร่ไปแล้วนะ จริงๆฝั่งสีแดงนี่ต้องสร้างป้อม ป้อม อ่า ทุยลิ้นพันกัน แบบขอไปนะ อ่า สีแดงนี่ควรที่จะสร้างป้อมสอยตรงนี้หน่อย นี่ไง อย่างที่บอกเลยนะ แล้วอะไรอยู่ข้างในเนี่ย อ๋อ Confessor โอเค สองหน่วยนะ สอง squad นะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าก็จะโจมตีนะ แล้วสีฟ้าก็มีอีกทัพหนึ่งตรงนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงต้องรับศึกสองทางนะ แต่กองทัพพร้อมไหมฮะ กองทัพไม่พร้อมนะผม เอาจริงๆนี่ฝั่งสีแดงนี่สามารถแพ้ได้เลยนะ อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ ใช้กองทัพจำนวนน้อยกว่านะ ในการเข้าโจมตีเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะ อ่ะ Obelisk of Light สร้างขึ้นมานะครับ ยิงเข้าไปได้แค่ดอกเดียวนะ โอ้โห เลือดแดงเลย เกือบพังนะคันนี้ ตรงนี้ฝั่งสีแดงยังไงครับ ตรงนี้ อืม Confessor ออกมาเจอ Hammerhead สาดกระสุนใส่แตกไปเลย แล้วตรงนี้มีมอไซค์เข้ามานะ สอย Hammerhead นะครับ ผมร่วงไปหนึ่งนะครับ คุณจะสู้ไหวเหรอฮะ ไม่ไหวสิครับ ต้องถอยนะจังหวะนี้ อือหือ แล้วมอไซค์ว่าไงฮะ ก็วิ่งออกนะฮะ อ่า มอไซค์มี research จรวด Tiberium แล้วนะ อ่า ภาพลักษณ์นี้ก็จะมีการติดตั้ง อ่า กระบอกสีเขียวๆนะ ที่ตัวยิงจรวดนะ นะครับ แต่ตรงนี้แท่นขุดเจาะ Tiberium แตกสิฮะลักษณะนี้เรียบร้อยครับผม พูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะ ฝั่งสีฟ้านี่ส่ง Predator เข้ามานะครับผม อือหือ ก็จัดการไปได้นะ มอไซค์นะครับ อ่า Redeemer เคลื่อนที่มานะจุดนี้แล้วนะ ฝั่งสีฟ้ายังไงครับ ยังไม่เข้านะ แต่ย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้นะครับ มีไฟฮอกด้วยนะฮะ ไฟฮอกนี่ไม่ทราบว่าเลือกใช้อะไรฮะ น่าจะต้องเป็นระเบิด ปะ หรือว่าจรวดน่าจะต้องระเบิดแหละ เพราะยังไงยังไงซะตอนนี้นี่คือเป้าหมาย อ่า ที่สำคัญอันดับหนึ่งนะ ก็คือ Redeemer นะ ฝั่งสีฟ้า ทุย ฝั่งสีฟ้านี่ต้อง เอ่อ snipe เข้าไปที่ตัว Redeemer พังมันให้ได้นะ แล้ว แล้วหลังจากนั้นงานก็จะง่ายขึ้นเยอะนะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย วางกำแพงเลเซอร์ป้องกันสถานีก่อสร้างนะ วางทำไมก็ไม่ทราบนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะต้องได้ย้ายมันอยู่ดีนะ เว้นแต่ว่าคุณจะไม่ย้ายมันแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Redeemer มานะครับ ใช้ skill อื้อหือ เครื่องสร้างความคลั่งนะ ทำให้ unit ศัตรูโจมตีกันเองนะ นี่ไง ฝั่งสีฟ้าก็ยิงกันเองนะฮะ อ่า โอเค ฟื้นคืนสติแล้วนะ unit <laughs> อ่า แล้วก็ใส่กันต่อนะ จังหวะนี้ โอ้โห โรงเก็บแร่ อ่า จังหวะนี้ไว้ฮะ หน่วยมือระเบิด อื้อหือ ค่อยๆกระดืบเข้ามานะ ส่วนฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็โอเค เอาทัพใหญ่เข้าโจมตีแล้วนะ แนวหลังนี่มีปืนใหญ่คลื่นเสียงอยู่นะครับผม อ่า เป็นป้อมปืนขั้นสูงนะ แล้วทำไม ทำไมคอมมันกระตุกฮัลโหล โอเค ยานกลับมาแล้วนะ ตรงนี้ Redeemer ถูก stun ไปนะฮะ ด้วยตัวมือระเบิดนะ มือระเบิดนี่มี skill โยนระเบิด อี เอ็ม พี นะฮะ ก็เรียบร้อยไปครับ แตกนะฮะ Redeemer ไม่รอดนะครับ อ่า แล้วเขาสร้าง Mantis เข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> Mantis เอาไว้สอยเครื่องบินนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้สีฟ้าไม่ได้เอาเครื่องบินเข้ามาด้วยนะ อ่า แต่ที่แน่ๆนะครับ โอ้โห กองทัพฝั่งสีแดง อ่า มีอวตารสองตัวนะ ผมว่าไม่ไหวอ่ะ เออ นะฮะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ สถานีก่อสร้าง อ่า วางกำแพงเลยนะ กำแพงคลื่นเสียงนะ นี่ ไม่ใช่เลเซอร์นะ เลเซอร์นี่ของฝั่ง nod นะ ตรงนี้อย่างเดือดนะฮะ มีป้อมช่วยยิงอยู่แนวหลังนะ จังหวะนี้ อือหือ ฮะ อะไรแวบๆ โอ้ Spectre นะ มาแล้วครับ ปืนใหญ่อัตราจรนะ ระยะไกลนะฮะ ปืนใหญ่อัตราจรก็คือ ปืนใหญ่ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองนะ อ่า นะครับ ศัพท์ทางการทหารนะครับ ก็คือรถ รถปืนใหญ่นั่นแหละ ง่ายๆนะ ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ self propelled artillery นะ แต่ว่ามันจะได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะฮะ ตัว Spectre เนี่ย อ้าว โดนบอมไปแล้วเรียบร้อย เอาไม่พังด้วยนะ โอ้โห อึดมากนะ ยิงวืบ แล้วก็ตูมนะครับ โดนป้อมนะ แต่ป้อมยังไม่พังนะ Predator ยังไงฮะ โอ้โห สูญเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะ เข้าไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ลงมาอีกลูกหนึ่งแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ Predator แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าขายป้อมทิ้งเลยนะ อืม อย่างน้อยเอาตังค์คืนนะ Redeemer ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม โอ้โห แล้วก็ขายทิ้งเลยนะ ได้อะไรครับ ได้หน่วย Black Hand ออกมานะ หน่วยปืนไฟ Black Hand นะ อ่า ยัดใส่ Redeemer เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ ตรงนี้หุ่นสงคราม Purifier ก็คืออวตารเวอร์ชั่นที่ติดตั้งเครื่องพ่นไฟนะ ไม่มี skill เอ่อ ขโมย tech นะ อ่า ไฟชำระล้างนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีให้อาวุธไฟ วิจัยที่วิหารสภาวุธลับ มีไหมวะ เขาไม่น่าจะสร้างแล้ว จังหวะนี้ฮะ ตรงนี้ โอ้โห Predator กับหน่วย missile ยิงโรงไฟฟ้าอย่างสบายใจนะ จังหวะนี้ แล้วก็ยังไงครับ ไม่แตกนะครับผม แต่รถเก็บแร่แตกนะฮะ แล้วทำไมคุณไม่ยิงโรงไฟฟ้าให้มันแตกนะครับผม ไฟฟ้านิดเดียว นั่นแหละเรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะ แล้วตรงนี้มี Hammerhead เข้ามานะ ยิงเข้าไปที่ตัว Spectre นะครับผม โอ้โห ผมว่าแตกอะ ไม่รอดนะ บึ้มเรียบร้อยครับผม เอาเจอ missile นะ ต้องถอยก่อนนะครับ รอดไหมเนี่ย ไม่รอดนะครับผม ไปแล้ว โอ้โห แต่ก็ถือว่าเป็นการใช้เอ่อ Hammerhead ที่คุ้มค่าอยู่นะ อ่า นะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ปืนใหญ่คลื่นเสียงอาจถูกไฟเผานะครับ แล้วก็หายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ มีอีกกระบอกหนึ่งตรงนี้นะ เครื่องสร้างความคลั่งแล้วยังไงครับ กดใช้ปั๊บทหารก็มียิงกันเองนะ แต่ว่าตรงนี้ อู้ ศูนย์ฟื้นฟูสภาพมาแล้วนะฮะ โรงงานสร้างรถถังมาฟนะฮะ จังหวะนี้ อุ้ยเผาเลยนะ ปืนใหญ่ขึ้นเสียง ยังไม่พังนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าคุณสร้างโรงทหารขึ้นมาแล้วขายทิ้งเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเอาทหารเข้าประจำการในตึกนี้เหรอ ในบ้านอย่างนี้เหรอฮะ ไม่ทราบนะ ด้วยเหตุผลอันใด แต่ว่าที่แน่นะ Redeemer กำลังจะพังนะผม จังหวะนี้ แล้วฝั่งสีฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมือระเบิดมาด้วยนะ แต่สร้างเป็น Zone Raider นะ ทหารราบติดเกราะได้เปรียบทหารราบและยานพาหนะนะครับ อ่า เป็นหน่วย เอ่อ ยิงลูกระเบิดนะ เป็น unit เฉพาะที่มาแทนที่ เอ่อ ตัว Zone Trooper นะ อ่า นะครับ เป็น Zone Raider เป็น unit ทหารหญิงด้วยนะ อ่า ตรงนี้ไงเนี่ย เอ้า มีทหารเข้ามาอย่างงี้ ก็เจอโซน อ้าว ไม่ได้ยิงเลยนะ โอ้โห มาฟ มาแล้วนะ ยังไงครับ โอ้โห เอา Zone Raider เข้าไปนะ เรียบร้อย นะครับผม แล้วก็ Engineer อีกสองคนนะ ถึงว่าเราสร้าง Engineer ขึ้นมาทำไมนะ เมื่อกี้ อ่า เราจะได้เห็นศึกมาฟปะทะกับตัว Redeemer กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เห็นกันมาพักหนึ่งนะฮะ อ่า แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเอา Epic Unit มาตีกันนะ อ่า Epic Unit ก็คือ unit ขั้นสุดยอดนี่แหละก็คือตัว Marv Redeemer นะ ถ้าฝั่ง Scrin ก็จะเป็น Hexapod นะ อ่า Eradicator Hexapod หุ่นยนต์หกขา นั่นแหละนะ อะไรนี่ หลุมหลบภัย โอ้โห แป๊บเดียวเคลียร์ได้หมดเลย อ้อ แล้วอย่างมาฟเนี่ยข้อดีคือมันเก็บแร่ได้นะ แร่หนึ่งกองเนี่ยจะให้แร่หนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ ถ้ามัน อ่า เติบโตเต็มที่นะฮะ อ่า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นโรง โรงเก็บแร่เคลื่อนที่เลยก็ว่าได้นะ จังหวะนี้ นี่ไง เอาไว้ปั๊มเงินแบบเยอะๆนะ แล้วฝั่งสีแดงไปไหนครับ ขึ้นมาตรงนี้ พิฆาต Redeemer โอ้โห กำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่เลยนะเนี่ย ค่อยๆ regen เลือดนะ อ่า แล้วยังไงครับ อ่า มีทหารเข้ามาเสริมทัพเรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้ แล้วก็มาจ้าเอกับยานเกราะลำเลียง เอ พี ซี นะครับผม มีพิทบูด้วยกับ Predator อีกสองคันนะ อ่า ตรงนี้ อ่า ผมว่า Redeemer นี่น่าจะรอดอยู่แหละ คือ damage มันก็แรงอยู่นะ เอ๊ะ มันเหยียบรถถังได้ปะ เหยียบยานเกราะได้ไหม นี่ผมจำไม่ได้นะ โอ้โห บ้านหลังนี้ถูกเผาเป็นที่เรียบร้อย ไฟฮอกเข้ามาบึ้ม ไม่พังนะ Redeemer มาอย่างอลังการแล้ว อื้อหือ อลังการจริงๆนะฝั่งสีฟ้ามานี่คือพังหมดเลยเอ้ยรถเก็บแร่คุณขึ้นมาเก็บแร่ทำไม พังนะครับอ่าต้องถอยออกก่อนนะ อ่า ตรงนี้อะไรเอ่ยมาร์ฟยิง เอ็ม ซี วี โอ้โหสร้างสร้างอะไรครับเนี่ย โรงไฟฟ้าปะ ไม่ทราบนะแต่ว่าที่แน่นะครับรถถังแมมมอสเข้ามาอีกนะโอ้โห มาอย่างเยอะเลยนะจังหวะนี้โรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะฝั่งสีแดงตรงนี้อ้าวยิง อี เอ็ม พี เอ่อยิงถล่มจาก อะไรนะอวกาศนะเป็น Support Power ของฝั่ง gdi นะอื้อหือ แล้วไฟฮอกก็เข้ามาเก็บงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม Redeemer ตัวที่น่าจะตัวที่สองหรือสามนะฮะ เอาเรียบร้อยแล้วครับฝั่งคุณอันลิชกดยอมแพ้นะฮะสู้ไม่ไหวนะครับผม โอ้โห อย่างดุเดือดนะโอ้โหแล้วคุณดูจำนวน unit ฝั่งสีแดงอื้อหือ เป็นแท่งเลยนะสิ่งก่อสร้างโอ้โหช่วงนี้ลดหวบนะ ประมาณสิบสามนาทีนะทรัพยากรฝั่งสีฟ้านำนะครับผม อ่า unit โปรดนะฝั่งสีแดงคือ Confessor Cabal นะฝั่งสีฟ้านี่เป็นรถถัง Predator นะอ่า แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะสุดท้ายแล้วชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวอดดี้ฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ